มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ศรีสะเกษน้ำป่าทะลัก ล้นอ่างหนองแบกชะนัง 5 หมู่บ้านท่วมอ่วม ชาวบ้านเร่งนำกระสอบทรายกั้นน้ำไม่ให้ท่วมถนน เพื่อไม่ให้หมู่บ้านถูกตัดขาด วันที่ 18 ตุลาคม 2564 ที่ฝายเก็บน้ำหนองแบกชะนัง ตำบลห้วยติ๊กชู อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ นายนิคม วงก่อ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดศรีสะเกษ สาขากันทรลักษ์ เดินทางไปตรวจสอบสถานการณ์น้ำท่วมในเขตตำบลห้วยติ๊กชู พบว่าบริเวณอ่างเก็บน้ำหนองแบกชะนัง ซึ่งมีพื้นที่เก็บกักน้ำกว้าง 227 ไร่ ได้มีน้ำป่าจำนวนมากจากเทือกเขาพนมดงรัก ชายแดนไทยกัมพูชา ไหลทะลักลงสู่หนองแบกชะนังแห่งนี้ ทำให้มวลน้ำจำนวนมากไหลทะลักล้นออกจากหนองแบกชะนัง ลงไปสู่พื้นที่ทางการเกษตรของชาวบ้าน ในพื้นที่เขตตำบลห้วยติ๊กชู ทำให้พื้นที่ทางการเกษตร 18 หมู่บ้าน ซึ่งต้นข้าวกำลังออกรวง ต้องจมอยู่ใต้น้ำ ขณะที่ถนนสายบ้านโคกสามัคคี ไปยังบ้านห้วยติ๊กชู หมู่ 12 น้ำได้ท่วมถนน ชาวบ้านร่วมกันนำกระสอบทรายมาวางกั้นตามริมถนน เพื่อกั้นน้ำจากหนองแบกชะนังไม่ให้เอ่อล้นเข้าไปท่วมถนนและไร่นาของชาวบ้าน แต่ว่าไม่สามารถกั้นน้ำเอาไว้ได้ ทำให้น้ำเอ่อท่วมถนนขาดเป็นทางยาวประมาณ 200 เมตร ขณะที่ถนนข้างฝายเก็บน้ำได้ถูกน้ำเซาะข้างถนนขาดเป็นระยะทางยาวประมาณ 20 เมตร ชาวบ้านได้เร่งนำเอาทรายมาเพิ่มเติม เพื่อที่จะได้เร่งก่อกระสอบทรายนำเอาไปกั้นน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากรุนแรงมาก โดยมีนายวันรัตน์ พงสุภา ผู้นำชุมชนบ้านโคกสามัคคี พร้อมด้วยนายสุริยัน ประสิทธิชัย ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 บ้านโคกสามัคคี และสิบเอกณรงค์ อินทเสน เจ้าพนักงานธุรการรักษาการหัวหน้า ปภ. อบต. ภูสิงห์ ให้การต้อนรับและนำออกสำรวจพื้นที่รอบบริเวณที่ถูกน้ำท่วม นายวันรัตน์กล่าวว่า น้ำป่าจำนวนมากได้ไหลทะลักมาจากเขื่อนห้วยติ๊กชู ลงมาสู่หนองแบกชะนังเร็วมาก ทำให้น้ำเอ่อล้นทะลักเข้าท่วมถนนหนทาง ไร่นาบ้านเรือนของชาวบ้าน โดยในเขตตำบลห้วยติ๊กชู ถูกน้ำท่วมทั้ง 18 หมู่บ้าน แต่ที่โดนน้ำหนักมากมี 5 หมู่บ้านคือ ที่หมู่ 12 หมู่ 3 หมู่ 14 หมู่ 6 และหมู่ 3 ซึ่งเพื่อเป็นการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาน้ำท่วม ช่วยพี่น้องชาวบ้านที่ถูกน้ำท่วม นายวันรัตน์กล่าวต่อว่า ตนจึงได้ประสานงานกับปลัดอบต.ห้วยติ๊กชู เพื่อขอรับการสนับสนุนทรายและกระสอบทราย เพื่อนำเอามาใช้ในการกั้นน้ำ ไม่ให้น้ำท่วมถนนไหลเข้าท่วมไร่นาบ้านเรือนของชาวบ้านมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม และได้รับความช่วยเหลือสนับสนุนจากนายอำเภอภูสิงห์ ปภ.จังหวัดศรีสะเกษ ชลประทานศรีสะเกษ อบต.ห้วยติ๊กชู และทุกส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ได้เข้ามาให้การช่วยเหลือชาวบ้านเขตตำบลห้วยติ๊กชู ที่ประสบภัยน้ำท่วมอย่างเต็มที่ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ